ใฝ่ศึกษา พลานามัยดี มีคุณธรรม โรงเรียนวัดปางมะกล้วย ตั้งอยู่เลขที่ 170 หมู่ 2 ตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก บนพื้นที่สูง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 81 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 9 คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ วันทยาขันจันทร์ โรงเรียนวัดปางมะกล้วย ได้รับงบประมาณดำเนินโครงการพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่พิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางโรงเรียนวัดปางมะกล้วย ได้จัดทำโครงการเสนอขอรับงบประมาณ ประเภทโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ ในชื่อโครงการโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง สร้างอาชีพหรือรายได้ระหว่างเรียน โรงเรียนวัดปางมะกล้วย ได้น้อมนำทฤษฎีหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ให้เกิดประโยชน์เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การดำเนินการโครงการในโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง สร้างอาชีพหรือรายได้ระหว่างเรียน ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน แก่นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 และผู้ปกครองหรือผู้สนใจ โดยบูรณาการในหลักสูตรทักษะอาชีพ กลุ่มสาระการงานอาชีพ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมชุมนุมทักษะอาชีพ จำนวน 3 กิจกรรม กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิกเพื่อสุขภาพ นำโดยนายพรชัยอายุสุข ครูผู้รับผิดชอบกิจกรรม ได้ให้หลักการและเหตุผลของกิจกรรมนี้คือ ปัจจุบันการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีการเกษตร พัฒนาไปอย่างรวดเร็วตามยุคสมัย ทำให้เกิดการปลูกพืชผักระบบใหม่ที่สด สะอาด ปลอดภัยต่อผู้บริโภค คือการปลูกผักโดยไม่ต้องใช้ดินเรียกว่าไฮโดรโปนิก ซึ่งเป็นวิธีการเลียนแบบการปลูกพืชบนดิน เป็นการปลูกบนพื้นวัสดุต่างๆ พืชจะเจริญเติบโตได้ด้วยสารอาหารที่ละลายในน้ำเป็นอาหารที่พืชต้องการ สะดวกในเรื่องของสถานที่ปลูก ไม่จำเป็นต้องอาศัยพื้นที่กว้าง และดินที่มีความเหมาะสมต่อการปลูกพืช และยังไม่ต้องใช้สารฆ่าแมลงอีกด้วย ผลจากการดำเนินกิจกรรม นักเรียนทุกคนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของผักไฮโดรโปนิก และสามารถปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน มีทัศนคติที่ดีขึ้นเกี่ยวกับอาชีพเกษตรกรรม รู้จักเลือกบริโภคอาหาร และทักษะวิธีการผลิตผักปลอดสารพิษ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดเป็นอาชีพในการดำรงชีวิต ดังนั้นเพื่อเป็นการต่อยอดกิจกรรมให้เป็นธุรกิจการขายออนไลน์ จึงได้ต่อยอดในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผัก เช่น คะน้าแคลผง คะน้าแคลกรอบ และน้ำคะน้าแคล กิจกรรมประดิษฐ์ประดอย เสริมสร้างรายได้ยุคโควิด นำโดย นางสาวสายพิน มูลสา ครูผู้รับผิดชอบกิจกรรม ได้ให้หลักการและเหตุผลของกิจกรรมนี้คือ งานประดิษฐ์ประดอย เป็นงานที่เกิดจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ สร้างหรือประดิษฐ์ขึ้นตามวัตถุประสงค์ที่หลากหลาย เพื่อความสวยงาม หรือประดับตกแต่ง และเพื่อประโยชน์ใช้สอย โดยประโยชน์ที่ได้จากการสร้างงานประดิษฐ์ประดอยมีหลายประการเช่น ฝึกให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ สร้างผลงานให้มีรูปร่างแปลกใหม่ และพัฒนางานประดิษฐ์เดิมให้สามารถใช้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้น ฝึกให้รู้จักวางแผนในการทำงานอย่างมีระบบ สร้างระเบียบวินัยให้รู้จักทำงาน มีนิสัยรักการทำงานในงานประดิษฐ์ ฝึกให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ฝึกสมาธิ และมีความสุขในการสร้างสรรค์ชิ้นงานประดิษฐ์ของตนเอง ฝึกให้รู้จักประหยัด สามารถนำสิ่งของที่เหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุด โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการลงทุนมากนัก สามารถเพิ่มรายได้ และสร้างอาชีพได้ กิจกรรมอาหารแปรรูปเพื่อสุขภาพ นำโดย นางนภัสวรรณ ดุริยนันท์ ครูผู้รับผิดชอบกิจกรรม ได้จัดกิจกรรมแปรรูปอาหารเพื่อสุขภาพ เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้และปฏิบัติจริง เกี่ยวกับการแปรรูปอาหารเพื่อสุขภาพ รู้จักการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และหาวัตถุดิบในท้องถิ่น นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง รู้คุณค่าของอาหาร และสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรค สร้างรายได้ อาชีพ ต่อยอด ขยายผลไปสู่ครอบครัว ชุมชน จึงได้บูรณาการหลักสูตรนี้ ในการจัดกิจกรรมเสริมทักษะอาชีพในกิจกรรมชุมนุม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ บูรณาการกลุ่มสาระการงานอาชีพ กลุ่มสาระสังคมศึกษา สาระเศรษฐศาสตร์ กลุ่มสาระสุขศึกษา การดูแลสุขภาพอนามัย การดำเนินกิจกรรมส่งผลให้นักเรียนกลุ่มเป้าหมาย มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะในการประกอบอาชีพ มีทักษะการทำงาน ซึ่งมีตัวอย่างผลงานที่ออกสู่ตลาด สร้างรายได้ให้นักเรียนคือ การแปรรูปกล้วยฉาบหลากรส การทำน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ น้ำชามะนาว น้ำอัญชัน น้ำกระเจี๊ยบ น้ำลำไย น้ำเสาวรส การทำคุกกี้ธัญพืช การทำข้าวเกรียบฟักทอง ข้าวเกรียบมันม่วง เป็นต้น จากการดำเนินโครงการโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง สร้างอาชีพหรือรายได้ระหว่างเรียน ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนกิจกรรมจากผู้อำนวยการโรงเรียน บุคลากรครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอกราบขอบพระคุณมา ณ โอกาสนี้